เอ้ย
มือบัง
ค่ะ
เอาถ่ายวิดีโอไหม
ค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
นี่หัวนะจ๊ะ
อ๋อกลมๆนี่เป็นหัว
กลมๆนี่หัว
อุ้ยแล้วก็มีอุ้ยมีตัวมีขา
นี่ตัว มี นี่หัวใจ
อันไหนเอ่ย
นี่หัวใจกระพริบ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวขยายหัวใจดูนิดนึง
ค่ะ พุงกลมบล็อกเลย
หนูกลับไปแล้วเหรอคะพี่กลับไปแล้วค่ะบอกมาด้วย
อันนี้ท้องตรงหน้าอกอ่ะนี่หัวใจ
ค่ะ
นี่ก็ไอ้นี่เลยอ่ะ
หัวใจเห็นสี่ห้อง
ค่ะ
เยอะเมื่อกี้มีนอน นี่ไม่คิด
เดี๋ยวดูหน้าหน่อย หน้าอยู่ตรงนี้นะ
แม่ค่ะอ๋อ
ถ้าอย่างนี้ดูก็โอเคตรงปากอะไรก็ดีนะคะ
ค่ะ
อ๋อนั่นไงหน้าตา
หน้าตานี่ตา
หน้าตา
<laughs> อันนี้
พุงโตนั่นพุงปะ
แขนอันนี้ท้อง
พุงแบบใช
นี่แข่นอยู่ตรงนี้
แขนยกไปละยกยกเข้ายกออกนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ยังไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาดิ้นเลยนะคะ
อ้าวเหรอคะ
อันนี้คือเขานอนนิ่งๆใช่ไหมคะเขาไม่ดิ้นใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ก็ยกมือนี่ไงนี่ขยับมือนี่ไงมือทางโน้นอ่ะขยับไปขยับมานั่นนะมืออ่ะ
ก็ขยับนะ ขยับ <laughs>
แต่ว่า
แขนอ่ะ
โอ้แม่เก่งอะดู
ท้อง แต่ท้องไม่ค่อยกระตุกเลยอะค่ะ
<laughs> นี่ขาสองข้าง
อ่าค่ะ
เอ๊ะขา
ขาเขางองออยู่เหมือนตุ๊กตาเลย
ขาสองข้าง นี่เท้าเห็นเท้าแล้ว
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เป็นตุ๊กตา
อยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ จะผู้ชายซะแล้วมั้งน่ะ
จริงป่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ดูยากอะค่ะ
ดูหน่อยค่ะผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ อ๋อนี่ก้นเขา
อ๋อก้อนค่ะ
นี่ค่ะ
ขาเขาดูนะดิ้นตลอดเลย
ค่ะ
นั่นน่ะดื้อ
ดิ้นแต่ว่าเหมือนดิ้นเบาเนาะเพราะว่าไม่ค่อยรู้สึก
พอดีมันซ้อนกับใส่สะดือเลย
อ๋อ ที่รู้สึกเยอะก็รู้สึกอยู่เมื่อวานกับเมื่อวานซืนนะคะก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ถ้าเขาก็น่าจะเห็นง่ายนะโอ้มือเขาขยับตลอดเลยอ่ะ
นิ้ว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  สองข้างเห็นไหม
โอ้ไม่นิ่งเลย
อืม
น่ะกระดิกนิ้วด้วย
<laughs> บายบาย
<laughs>
<laughs> จ้าเอ๋ ผู้หญิงผู้ชายเอ่ย
หมอว่า
เหมือนไข่ลอยๆไหม
เหมือนแหลมๆเนี่ยค่ะ
เหมือนไข่ลอยๆเนาะ
ถ่ายรูปมา
อุ๊ยแต่ขนาดเท่าเท้าเลยนะคะเท้าเขาเล็กหรือว่าจู่เขาใหญ่อะ
สงสัยจะอันหลังเนาะ
<laughs> ว่าแหลมออกมาเลยอะ
ใช่
ผู้ชาย
น่าจะผู้ชายนะคะ
อ
เท่าที่มือง
ม
แต่เดี๋ยวให้ไข่ใหญ่ๆเดี๋ยวถ่ายรูปอีกทีนึง
<laughs>
แล้วหมอวัด
เขาก็ขยับตลอดนะ
ใช่ อันนี้เส้นๆนี่ใส่สะดือนะคะ
อ๋อค่ะ
ทั่วไปเขาก็จะขยับอย่างนี้ไหมอยู่ในท้องอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือปกติ
ปกติ
ขยับ
เดี๋ยววัดเท้า วัดแขนขาก่อน
อันนี้คือขาใช่ไหมคะ
เนี่ย 19 สัปดาห์ แสดงว่าเท่ากับอัลตร้าซาวด์ครั้งที่นู่นเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ท้องนะคะ
ค่ะ
โอ้ ท้องใหญ่จัง
<laughs> มันขยายค่ะ
โอ้หน้าตา
ตรงนี้หัว
หน้าตา
หัว อ๋อ อันนี้คือเขาหัวทิ่มลงใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะหัวอยู่ตรงหัวหนาว
อ๋อแล้วขาคือชี้ขึ้นมาตรงข้างบน
ใช่
เหมือนเขากลับหัวแล้วเหรอคะหรือว่าเขา
กลับหัวแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดว่าเหมือนผู้ชายนะคะ
ผู้ชาย
อ๋อ
โอ้ขยับตลอดเลยนะ
ใช่
นะเห็นไหม
ใช่ใช่
เออใช่ใช่
ไม่หยุดนิ่งเลย
ไม่นิ่งเลย
ยายนี่เตรียมเหนื่อยได้แล้วนะ <laughs> เตรียมจับได้แล้วถ้าทางจะซน
ของที่ยังสอนอยู่ สอนอยู่สอนอยู่ วันนี้ก็ไปเป็นกรรมการที่เขตพอลูกจะทำรีบมาเลย รีบให้งานทางโน้นเสร็จแบบเซ็นชื่อแล้วมาแล้ว
อืม
เขาบอกรอทานข้าวข้าวกล่องยังไม่มาบอกไม่เชิญทานไปเลย
แข็งแรงดี ครบดีค่ะไม่เห็นอะไรผิดปกติเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายเป็นตัวอีกรูปหนึ่ง
เอ๊ะพวกมือพวกนิ้วอะไรจะเห็นไหม
เมื่อกี้ก็เห็นนะคะ
นิ้วเท้า เออมือเห็นนั่นแต่ว่า
เป็นกลมๆเหมือนโดเรมอนนะคะ
นี่ไงนิ้ว
อ๋อนี่เห็นเห็นเห็นครบนะ
นี่นิ้วเดี๋ยวขยายก่อน
<laughs> หัวไม่ครบ
มองไม่ชัด
หัวไม่
มองไม่
เออ
ครบ
ชัดอะพี่ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่ามี
น่ะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเป็นมือเป็นนิ้วมาเลย
เออเป็นนิ้วเลย
ชอบเอามือหลบด้วย
เนี่ย
เนี่ยเห็นว่าครบ
อืม ค่ะ
เห็นไหมคะริ้วๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสี่นิ้วครบแต่ว่าตรงนี้มันจะไอตรงนิ้วโป้งจะงอยอย่างเงี้ย
ค่ะเห็น
อ๋อเหมือนเขากำอยู่ใช่ไหมคะ
งอยอยู่ ใช่ นี่อีกข้างหนึ่ง
อืมค่ะ
นั่นก็สี่เหมือนกัน ห้านั่นไงนิ้วโป้งห้อยลงมาข้างล่าง
อืม ครบเลย
ครบเลย
ค่ะ
นี่นานๆจะดูชัดอย่างนี้สักคนนะ ถ้าคุณแม่ผอมจะดูง่ายหน่อย
อืม
เห็นชัดเห็นชัด
กลัวจะตัวเล็กพุงเล็กอะไรเงี้ยค่ะเพราะหนูพุงไม่ใหญ่
อ๋อ แต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะ
ค่ะ
แข็งแรงมากๆเลย
ดิ้นตลอดเลย
โอเค
อืมเป็นหัวเข่าสองข้างเลย
ก็ที่การเกิดกับ
เมื่อกี้
ค่ะ
อันนี้หมอได้